ทุกคน ใช่ครับ ตอนนี้เวลาประมาณ คือ7โมงเช้า ตอนที่คือ มอเตอร์ paraglide อันนี้ไปแล้วครับ ต้องหมดต้องเช้าครับตื่นแต่มาเพราะไม่ค่อยทำนี้ ก็เลยตื่นแต่มาครับ แต่ว่าวันนี้อาการประมาณจะฝนตก แต่คิดดีๆเพราะไม่มาฝนตก ถ้ามาฝนตกทำไม่ได้ ทุกคนน่าจะดีขึ้น สบายมากนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะ อยู่ที่นี่เป็นคนทำงานแล้วก็เป็นคนใน
อ๋อทาง ทำอันนี้ใช่ไหมครับ โกหก อ๋ออากาศดีนะโอ้
นี่เหรอเมฆเยอะอะ
อืม
เยอะ
ไม่เป็นไรคิดดีๆ
cloudy
คิดดีๆ
โอเค
น่าจะดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าเรามานี้ใช่ไหม
อืมแล้วเมื่อคืนเจได้สาธุหรือเปล่า
อ๋อไม่มีเวลานอนแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
<laughs> โอเคเอาเดี๋ยวดีนะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเพราะไม่เคยทำ อืม เนื้อตื่นเต้นไหม
เจบอกว่าเจขึ้นพารามอเตอร์ใช่ไหม
เออ
แล้วเจส่งข้อความหาพี่ว่าเจเตรียมตัวจะโดดลงมา <laughs> jump and I said don't jump
จำ ใช่ อ๋อ
มันคือพารามอเตอร์ไม่ใช่ skydiving
เข้าเกียร์ครั้งแรกโอ้สกายไดวิ่งเหรอเดี๋ยวไม่ใช่
เออเออ
นางเฉยๆครับ
พารามอเตอร์นั่งเฉยๆอย่าโดดอย่าโดดเข้าใจไหม <laughs> อืม
จำไม่ได้ อืมอย่าโต อย่าตายอย่าตาย
อย่าตาย
จากกัน ทุกคนตอนนี้คือทำไม่ได้ครับเพราะว่า ไม่พ้น
เมฆฝน
ไม่พ้น
อืม
ไม่พ้น
เมฆฝนมา
ต้องรอ40นาทีให้ไม่พ้น จะคือหนูน่าจะเด่นเพราะว่าไม่พ้น
ไม่ใช่
<laughs> ถ้าเต้นให้ใช่ไหม
<laughs> ลำไล่ฝนเหรอ
เออไล่ฝนไล่ฝนใช่ไหมเต้นให้ใช่ไหม
ไม่ใช่เจเจแดน
ก็เลยรอ40นาทีนะครับ รอก่อน ทุกคน วันนี้จะใส่อันนี้เสื้อนะครับ เพราะว่าอันนี้เสื้อเรียกว่าอะไรครับนะ
เสื้อ
เสื้อเสื้อเสื้อ
เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไรอ่ะ
parachute parachute ไม่ใช่ parachute
ไม่รู้พารามอเตอร์เหรอ
พารามอเตอร์นูนาบอกว่า
ใส่ไปเล่นพารามอเตอร์
เรียกว่าเสื้อก็เลยไม่รู้
ใช่
ใช่ไหมโอเคไม่รู้เสื้อ
เสื้อก็เสื้อ
เสื้อแค่เสื้อก็ได้ จะใส่ครับ อันนี้ใช่ไหม โอเคใส่ จบ ทุกคน กำลังไปขึ้น
พารามอเตอร์
พารามอเตอร์นะครับ
อืม
เพราะว่า คือแต่ว่าคือมีเวลาก็เลยอยากถ่ายรูป ก็เลยหนูน่าช่วยครับแล้วก็ถ้า
อืม ตอนที่เขากำลังเตรียมด้วยเขากำลังเตรียม
อันนี้เหรอ
เห็นไหมอืม
นี่
เขากำลังเตรียมอยู่
ฉัน อาการไม่เป็นไรนะหนูนะอาการไม่เป็นไร
อืม
<laughs> หนูนะห่วงเกี่ยวกับอาหารอาการใช่ไหมไม่เป็นไร
อืม
มีความสุข จัน ไม่ค่อยขึ้นนะตึงแต่มั่งนะหนูนะค่อยขึ้นไหม
ไม่เคยแต่เคยสกายไดวิ่ง
ฮัลโหล
อืม
รู้สึกอะไรครับ
สนุก
สนุกจริงเหรอแต่หน้าไม่สนุกนะ
ตอนนี้เหรอตอนนี้เหรอเครียด <laughs> ดูดิดูดิดูดิ
ไม่ดู
ท้องฟ้า
เพราะว่าอาการแต่ไม่เป็นไรถ้าฝนตกไม่ได้คืน ก็เลย
ฝนไปแล้วแต่เขาบอกว่าฝนไปแล้ว
ตก โอ้สวยสวยสวย ตัวนี้สวยมาก
อืม
ทุกคนจะรอแล้วก็จะขึ้นนะครับเจอกันที่ ฝา ใช่ไหม
บนฟ้าเจอกันบนท้องฟ้าครับอืม
เจอกันที่วงฟ้า ทุกคนพร้อมแล้วก็จะขึ้นอันนี้ใส่นี้ เสร็จแล้วก็หนูนะตรงนี้ขึ้นเขาจะขึ้น อันนี้นะครับ ตื่นเต้นมาก ตอนนี้ หนูนาพี่หวาน ครับ เก่งมาก ประมาณใช้เวลา15นาทีหรือ20นาทีนะครับ อะไรเขาจะขึ้น อันนี้ ทุกคนเสร็จแล้วครับประสบการณ์พิเศษมากสนุกมาก ตกใจมากเพราะว่าคืออันนี้อธิบายอะไรอะ จะคืนคือจับได้คือ cloud ใช่ไหมผม นั่นเรียกอะไรอะ cloud เมฆใช่ไหม คือจะขึ้นเมฆคือจับได้ครับจริงๆนะรู้สึกว่าโอ้อันนี้อธิบายไม่ได้ ทุกคนต้องลองละจริงๆ ตื่นเต้นมากครับจริงๆไอ้อธิบายยังไงจะพูดไม่ได้ <laughs> ดีมาก วู้ รู้สึกคือมึงกันบอใช่ไหม
ถ่ายขึ้นไปแล้วก็
ว้า
บินอยู่ข้างบนนะสวยมากนะภูเขามันก็เป็นแบบว่า อะไรอ่ะ
กรีนนะไม่กรีน
อืมเออ
กรีนแล้วก็แบบ
มันอธิบายไม่ได้เหมือนกัน
ฮะไม่กรีนไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว
ขึ้นไปแบบชิลชิลชิลมาก
ไม่น่ากลัวชิลมาก
ชิลมาก
ชิลมากประสบการณ์พิเศษมาก
ชิลแล้วก็แบบสวยมากแล้วท้องฟ้าข้างบนคือสวยมากแล้วหมอกข้างบนคือสวย
ไม่เคยคืนใช่ไหมครับ
ไม่เคยขึ้นครับ
มาก
อ๋ออันนี้อธิบายไม่ได้ต้องคืนก่อน
มองลงมาเป็นทะเลหมอกที่แบบอยู่ใต้เราอ่ะ
ใช่ใช่ ทุกคนถ้ามีโอกาสต้องลองนะครับอันนี้
ยิ่งแบบ
จริงๆต้องลองถ้าไม่ลองอธิบายไม่ได้นะเพราะว่าเขามอกไม่ลองไม่ค่อย อันนี้ขึ้นครับประสบการณ์ไม่มี เดี๋ยวตอนนี้มีประสบการณ์แล้วก็เลย โอ้ จริงๆ ถึงแม้ว่าไม่มีโอกาสต้องทำโอกาสก็เลยขึ้นดีกว่า
เจรู้จักคำนี้ไหม
อันเกโร
อืมหมอก
พรก หมอกอ๋อ
like หมอกข้างบน like เพราะว่าฝนตกก็เลยหมอกเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าคือหมอกคือมีเยอะหมอกเยอะใช่ไหมสวยมากนะ
เยอะ อืม
เข้าคือจะขึ้นมองใช่ไหมตกใจมาก
อืม
ตัวนี้ที่ไหนอะ
สวยเนอะ
โอ้รู้สึก heaven
อืมเหมือน heaven เออใช่เหมือน
เอ อ
heaven
ดีมาก อันนี้สองคนเสร็จแล้วก็เราไปโรงแรมแล้วก็กินข้าวค่ะ เจอกันที่โรงแรมพักก่อน แม่นี่เรียกว่าอะไรครับไข่ย่าง
ปีกไก่ย่าง
ปีกไก่ย่างปีกไก่ย่างปีกไก่ย่าง ข้าวเหนียว ข้าวจิ้น
ข้าวเหนียว
ข้าวจิ้น
ขนมจีน
ขนมจีน อันนี้ปูปลาใช่ไหมครับพี่
ใช่
อันนี้เหรอ
ไม่เป็นนะ
อันนี้อะไรไก่อะไร
ตูด
อันนี้เหรอ
บัตทอม
bottom บัตอ๋อ
เนี่ย
อ๋อ ตู้
ตูด
ไข่ตู้
ตูดไก่
ตู้ไก่ตู้ไก่
chicken bottom
chicken bottom โอเคลองได้
เอานี่ก่อน
กินไม่ได้หรอ ไป แข็งแรงแข็งแข็งเนาะ อร่อยเนาะ
ร้อย
อืม ส้มตำปูปลา อืม
นะ
เผ็ดอร่อย
เป็นไง
อืม นี่อร่อย อร่อยนะ
เอาเหล่าใช่ไหม
ขนมจีน
ไม่หมูยอ น้องเพิ่มสูตรไก่อีกนานไหม
เอาไม่นานค่ะเอากี่ไม้ดีคะ
สามไม้
โอ้เผ็ดมาก
อ่ะ
เผ็ดอร่อยเผ็ด
ไหนบอกเธอ
อ่า เผ็ดแต่อร่อยนะ ไอ้พอให้หมดแล้วนะ โอ้ เรียกว่า
เรียกว่าพิมเสน salt เป็นพิมเสนที่ทำจากเกลือ
เท่าไหร่ครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> เอาไม่ไข่ครับไข่ไม่ครับ
สามคน อ๋อ
อ๋อ
ให้ค่ะให้เดี๋ยวให้อันนี้
อ่าให้ได้ครับ
help for car DC นะคะ
ค่ะดีๆนะครับโอเคได้ค่ะ
ใช่นะคะลองดูนะคะลองชิมดูนะคะ
ชิมกินได้ไหมเออเออ
เอ้ยได้ค่ะ ใช้จมูกชิมนะคะ
อ๋อ โอ้ดีนะโอเค อ่ะอันนี้ซื้อ <laughs> ผ่านกลัวพนา พนากลัว ทุกคน ถึงที่ Panakluea ครับ ตรงนี้สวยมากนะ น่าจะไปโรงแรมแล้วก็จะทำ stone คือ เรียกอะไรอะทำ stone พี่น้ำ คือเรียกอะไรก็ทำ like making stone
ทำสีจากหิน
โอ้ยเรียกเอาอีก
ทำสี
สี ทำสี
สีก็คือ color
เออ
จากหินก็คือ rock
จาก เรียกลักเรียกอะไรกันจัน
หิน
หิน ทำสีจัน
จากหิน
จากหินอ๋อโอเคตรงนี้เราจะทำสีจากหินครับโอเค คือหินไม่ถึงล็อก โอเคแต่ว่าคือไปก่อนลงน้ำคนครับก็เลยเปลี่ยน slipper ครับเปลี่ยน slipper ลงน้ำ
แก่งน้ำว้า
เดินดีๆ ได้ไหม
อันนี้น้ำตาล
ได้มั้ง ได้มั้ง
อย่าไป
ได้ไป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 
อันใหญ่เอาไว้เทสสีอย่างเดียวค่ะ เก็บแค่อันเล็กก็พอแล้ว
อ่ะโอเคโอเคอันนี้ดีดีดีโอ้สวยนะ
เอาเลยก็พออุ้ยสีอะไรอ่ะ
น่าจะสีขาว
เอาขูดดิเอามา
สีเขียว
ลองถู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 ดูก่อน
ขูดดิ ขูดขูด
I green
เฮ้ย สวย สีเขียว
อุ้ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไอ้สีอะไร
เขียวเหรอ
สีสวย
สีอะไรอ่ะ ของพี่เจมองไม่เห็น
อ่า สีนี้จะเป็นของหินเล็กหรือเปล่า
สีอะไรอ่ะ น้ำตาลเหรอ
รายการทุ่งแสงตะวันวันนี้
พอยัง
นี่สีฟ้า
ไหน
สวยจังเลย
สนใจอะไรไหม
ถ่ายรูปหน่อย
โอเค
เห็นไหมเห็นทุกคนไหม
เห็นเห็นเห็น
เด็กไทยรู้ น่ารักนะ
เมื่อวานเอ้ยวันก่อนสิก็ทททเหมือนกัน
อันนี้ น้องบอกว่าอันนี้กินได้ ทุกคนคิดว่ากินได้ใช่ไหม น้องกินก่อน กินก่อน <laughs>
รสชาติอะไร ใครแกล้งใครสอนน้องผิด
เออ
ใคร
ไม่ไม่ไม่
เจบอกว่าเจจะดูแลน้อง
ไม่ค่ะ
น้องสาว
ไม่นะ
เจให้น้องกินนี่เหรอ
<laughs> ไม่เขาบอกว่าน้องอันนี้กินได้ไหมน้องบอกว่ากินได้ แต่อันนี้กินไม่ได้ก็น่าจะใช้อันนี้นะครับอันนี้สปาแต่จากนี้ครับ อันนี้เกลือจากอันนี้ภูเขาครับภูเขาก็เลยอันนี้พิเศษสปา ทุกคนทำมัสซาจนะครับอันนี้กลัวมัสซาจ กลัวนวด สบายนะ
เอาข้าง
ครับ น้อง สบายดีไหม
อันนี้ก็สบายใช่
แต่ว่าเมื่อกี้
เด็ดน้ำร้อนไม่สบาย
<laughs> พูดจริงแล้ว <laughs> ใช่ โอ๊ตสบายดีไหม
ยังไม่สบายเพราะยังไม่ได้นวดเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่ใจเย็นๆนะ
ใช่ใจเย็น
โอเค
เป็นไงบ้างครับ
ดีมากครับ
ดีไหม
อ้วงนะ
เดี๋ยวให้อยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยนะ
อันนี้เหรอ
ให้อยู่ทั้งคืนเลย
ทั้งคืนอะไร
ทั้งคืนเลยเอาไหม
อ่า ทั้งคืน
You stay in
อ่าทั้งคืนทั้งคืนไม่ถึงวันไหนใช่ไหม ไม่เป็นไร ทุกคนเสร็จแล้วครับ สบายดี จะนอนได้นะ อันนี้โอ๊ตถามว่า ทั้งคืนที่นี่ไหมเขาบอกว่าไม่เอา ใช่ไหม เออ เรียนคำหนึ่งทั้งคืนทั้งคืนไม่ถึง ไม่แปลว่าออนไลน์ เราจะไปโรงแรมแล้วก็กินข้าวนะครับ เพราะเราเหนื่อยใช่ไหม เหนื่อยใช่ไหมกินก่อนดีกว่า ถึงโรงแรมนะครับแต่ว่าโรงแรมสวยมากเลยตกใจนะ สวยมาก จะให้ดูแป๊บนึงนะครับ อ๋อพี่ครับ ห้องสวยไหมครับ
สวยมาก
สวยมากใช่ไหม
เจอยู่ห้องไหน
ห้องส่งนะครับเจอันนี้ใช่
ดีไหม
ดีมากตกใจนะ
อันนี้ก็มีจากากุซซี่ด้วย
ใช่จากุซซี่หรอเขาไม่มีน่าจะมีนะ
Yes มาดูดิขึ้นมาดู
โอ้ดีมาก
เจขึ้นมาดูสิ
มีจากุซซี่ครับ
อยู่หน้าห้องดาชี่อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ดาชาที่ดาชี่
ดีมากนะ
ข้างบน
โอ้ ไม่มี ไม่มีจากุซซี่
มาแช่นี่เลย
ว้าวสวยไหม สวยนะ ตอนเช้าที่นี่ตอนนั่งแล้วก็คอฟฟี่ดีนะ เข้าห้องนี้นะครับ
โอเค ลองละ
ห้องนี้
ต่อไป
เข้าชมดีมาก เทรัส เพราะตอนเช้า คือตื่นแล้วก็นั่ง รู้สึกเพิ่งตื่น ไม่รู้อะไรแต่ว่านั่งเฉยๆแล้วก็ นี่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องคิดแล้วก็เลย ดื่ม วิวดูวิวเพราะว่าธรรมชาติมาก ใช่ไหมครับธรรมชาติมากเลย จากกันที่ร้าน น่าจะกินที่โรงแรมนะครับ ต้มแซ่บ น่าจะอร่อยมาก
มีเท่านี้
ที่ร้านที่อยู่
ใจดีไหม
นะ พี่ together ส่วนเคที่มี
มีน้ำปลาพริกไหมคะ จะมีเป็นแค่น้ำปลาค่ะ
พี่นกไม่ชอบอ่ะเนื้อหลวนอ่ะ
อืมไม่ชอบเผ็ดเกี๊ยว อ๋อ อะโวคาโด
เคยไปกินที่เมืองนอกอ่ะ
<coughs> ทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วครับ
ไอ้น้ำปักปากอ่ะ
น่าจะคุยนิดหน่อยก่อนแล้วก็จะไปโรงแรมแล้วก็
มันเป็นเล็กๆมันปักลิ้นปักกระพุ้งแก้มกินไม่เป็นไงตอนแรกอ่ะมือไปจับแล้วก็
พักผ่อน ตัด edit
กระบองเพชรเหรอ
โอเค
กินไปโดน
เจอกันพรุ่งนี้
มันเป็นลูกกระบองเพชรมันคือฟิกีอินเดีย
อ๋อเจอกันข้างหน้าอีกทีนะครับ
ถ้าเป็นภาษาอิตาเลียนก็ มันจะเป็นลูกแดงๆอ่ะ
ไม่นะ